Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องทุกคนนะครับ วันนี้ครับทุกคนพี่จะมาสอนน้องๆแก้สมการตรีโกณมิติกันนะครับ วันนี้เราดำเนินการมาถึงช่วงท้ายหรือว่าหัวข้อท้ายๆของฟังก์ชันตรีโกณมิติแล้ว ถ้าใครครับยังไม่ได้ดูหัวข้อที่ผ่านมาไอสิ่งที่พี่สอนครับไปย้อนดูได้เลยนะครับ ทั้งใน YouTube ครับและในเพจของพี่เพจนี้ครับ และนะครับถ้าใครยังไม่มีลิงก์เอกสารยังไม่มีเอกสารในการเรียนกับพี่กด stop วิดีโอ pause ไว้ก่อน แล้วก็ไปโหลดเอกสารครับได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ โอเค เมื่อพร้อมกันแล้วเราไปลุยครับทุกคนนะครับ มาเปิดกระดานขึ้นมาครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องสมการครับตรีโกณมิติอ่าทีนี้แน่นอนถ้าพูดถึงถึงสมการก็ต้องเป็นการแก้หาค่าตัวแปรใช่ไหมครับฉะนั้นวิธีการแก้สมการตรีโกณมีอะไรบ้างนะครับสำหรับวิธีการแก้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ถ้านะครับสมการมีฟังก์ชันตรีโกณเนี่ยมากกว่าหนึ่งฟังก์ชันทุกคน เราจะต้องทำเนี่ยโดยใช้สูตรหรือว่าใช้คุณสมบัติครับ ยุบให้เหลือเพียงฟังก์ชันเดียวให้ได้อ่านี่คือเทคนิคข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองครับบางทีบางบางข้อหรือโจทย์บางประเภทเนี่ยอาจจะทำให้เหลือฟังก์ชันเดียวไม่ได้ เราอาจจะใช้การแยกตัวประกอบครับทุกคนอ่าแยกตัวประกอบในเรื่องพหุนามใช่ไหมครับมองให้มันเป็นพหุนามแบบสิ่งที่เราคุ้นเคย แล้วก็แยกตัวประกอบแล้วก็จัดรูปใหม่โอเคไหมครับทีนี้เมื่อหาค่ามุมฟังก์ชันต่างๆ ได้แล้ว ให้ดูขอบเขตของมุมที่โจทย์กำหนดให้ด้วยครับเสร็จแล้วตรวจคำตอบด้วยว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยถูกต้องหรือเปล่าโอเคปะนะครับ โอเคนะครับโอเค ไปดูกันครับทุกคนตัวอย่างที่หนึ่งครับ เช่นเขาบอกว่าเซตคำตอบครับของสมการ tan x นะครับลบหนึ่งคูณกับสี่ sin กำลัง สอง x ลบสามเท่ากับศูนย์เมื่อกำหนดขอบเขตมาให้นะครับว่าคืออยู่ตั้งแต่ศูนย์ถึงสองพายก็คือหนึ่งวงหนึ่งรอบวงกลมนั่นเองเนาะทีนี้ทุกคนเราสังเกตดีๆว่าอีสองตัวนี้ครับคูณกันเท่ากับศูนย์เห็นไหมอารมณ์เหมือนมันแยก factor ให้เป็นที่เสร็จสรรพแล้วฉะนั้นเวลาเราแก้สมการพหุนามครับทุกคน เวลาถ้าเป็นรูปสองตัวคูณกันเนี่ยใช่ไหมแยก factor เรียบร้อยคูณกันเนี่ยเราก็จับแต่ละตัวเท่ากับศูนย์จริงไหมครับฉะนั้นพระไม่ใช่พหุนามฉะนั้นตรีโกณมิติก็เหมือนกันครับในเมื่อนะครับเขาแยกตัวประกอบให้เรียบร้อยแล้วเป็นสองวงเล็บแล้วเราก็จับแต่ละวงเล็บครับเท่ากับศูนย์ได้เลยโอเคไหมครับฉะนั้นครับพี่ก็จะได้นะอุ้ยใหญ่ไปหน่อย <laughs> ตกใจนะครับพี่ก็นะครับจะได้นะครับว่านะครับอีเจ้า tan นะครับ x ลบหนึ่งเนี่ยเท่ากับศูนย์ จริงไหมครับหรือครับหรือ เจ้าสี่นะครับ sin กำลัง สอง x ลบสามครับเท่ากับศูนย์แล้วน้องก็จัดการย้ายข้างครับก็เป็น tan x นะครับเท่ากับหนึ่งหรือนะครับหรือย้ายข้างไปเนาะก็กลายเป็น sin นะครับกำลัง สอง x เท่ากับสามส่วนสี่จริงไหมครับ อ่ะนี้ขอจัดรูปหน่อยนะครับ tan x เท่ากับหนึ่ง ทุกคนมุมอะไรบ้างที่ทำให้ tan มีค่าเป็นหนึ่งอ่าทีนี้ทุกคนครับ เหมือนเดิมทุกครั้งที่พี่สอนพวกเราก็คือเราพยายามเขียนวงกลมหนึ่งหน่วยทุกครั้งนะเพื่อกันพลาดสำหรับใครที่คล่องแล้วก็ไม่ต้องเขียนก็ได้แต่ถ้าเรายังเป็น beginner มือใหม่อยู่ควรจะเขียนครับอ่ะพี่ก็เริ่มแบบนี้เนาะในเมื่อมุมเป็นหน่วยเรเดียนพี่ก็เขียนเป็นหน่วยเรเดียนแล้วกันครับเป็นศูนย์นะครับพายส่วนสองพายและก็สองแล้วก็สามพายส่วนสองเนาะ แล้วก็กลับมาที่สองพายอ่าที่ tan นะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งอ่า tan มีค่าเป็นบวกจริงไหมบวกนี้ quadrant ไหนบ้างที่ tan เป็นบวกก็ quadrant นี้กับอี quadrant ที่สามจริงไหมครับงั้นหาก่อนว่ามุมอะไรครับที่ทำให้ tan มีค่าเป็นหนึ่งก็คือสี่สิบห้า สี่สิบห้าถ้าแปลงเป็นเจ้าหน่วยเรเดียนก็คือพายส่วนสี่อ่าถึงตอนนี้น้องต้องแปลงให้แม่นแล้วครับถ้าน้องแปลงไม่เป็นนะไม่รู้ว่าแปลงยังไงพี่แนะนำให้ไปดู อี พี หรือว่าคลิปที่เรื่อง การเปลี่ยนหน่วยอ่าพี่สอนให้ละเอียดมากเลยไปดูได้เลยทั้ง YouTube และใน Facebook ครับผมอ่ะทีนี้ยังเหลืออีกอันหนึ่งครับยังไม่จบ เพราะยังเหลืออีก quadrant หนึ่งที่ทำให้ tan มีค่าเป็นหนึ่งได้ก็คือ quadrant ที่สามนั่นเองนะครับ quadrant ที่สามก็ใช้การกระพือปีกก็ได้ใช่ไหมครับเราต้องการ quadrant นี้ใช่ไหมครับเรามีตรงนี้คือพายก็บวกอีกสี่สิบห้าหรือบวกอีกพายส่วนสี่งั้นพายบวกอีกพายส่วนสี่ก็เป็นเท่าไหร่ครับก็เป็นห้าพายส่วนสี่ทุกคน อ่าเรื่องการกระพือปีกถ้าใครยังไม่รู้ทำไงอีกหรือใครที่เป็นคนเด็กใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็แนะนำครับให้ไปดูเรื่องฟังก์ชันของมุมรอบจุดศูนย์กลางชื่อคลิปคลิปนี้ครับเหมือนเดิมทั้ง YouTube Facebook ไปไล่ไล่ดูได้เลยถ้าสงสัยตรงไหนก็ inbox ถามพี่ได้เลยครับผมอ่ะเสร็จไปแล้วครับสำหรับ ค่าของ tan ต่อไปอีกอันนึงครับย้ายข้างเนาะ sin กำลัง สอง เอ็กซ์ เท่ากับสามส่วนสี่แสดงว่านะครับ sin x ก็เท่ากับบวกหรือลบรูทสามส่วนสองจริงไหม โอเคป่ะฉะนั้นเราก็ต้องมาหาดิเอถ้า sin นะครับเป็นบวกลบรูทสามส่วนสองจะเป็น quadrant ไหนบ้างก็เป็นอะไรบ้างครับถ้าบวกหรือลบก็ quadrant นี้ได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 ้ทุก quadrant เลยจริงไหมครับฉะนั้นฉะนั้นครับทุกคน เราก็แทนลงไป แสดงว่า x มีค่าเป็นเท่าไหร่บ้างอ่า x ก็เท่ากับอะไรครับเอาเป็นรูทสามส่วนสองก่อนแล้วกันมุมที่ทำให้ sin มีค่าเป็นรูทสามส่วนสองคือมุมหกสิบซึ่งหกสิบถ้าแปลงเป็นเรเดียนนั่นคือเท่าไหร่ครับพายส่วนสามครับ งั้นพายส่วนสามอันแรกและอีกอันหนึ่งที่ทำให้เป็นอีก quadrant หนึ่งที่ทำให้ sin มีค่าเป็นรูทสามส่วนสองหรือมีค่าเป็นบวกก็คือ quadrant นี้เนาะซึ่งมันก็คือเท่าไหร่ครับมันคือพายลบไปอีกครับเท่าไหร่ครับพายส่วนสามพายลบพายส่วนสามคิดในใจก็ได้สองพายส่วนสามครับ อ่าต่อไป quadrant ที่ sin เป็นลบบ้างก็สอง quadrant ล่างจริงไหมตึ้งตึ้งตรงนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เป็นอะไรบ้างเนี่ยก็จากเดิมพายอยู่ quadrant นี้ก็เป็นบวกอีกพายส่วนสามจริงไหมครับพายบวกพายส่วนสามก็เลยตอบเท่าไหร่ครับสี่พายส่วนสามอ่านะครับ นะสี่พายส่วนสามต่อไป quadrant สุดท้ายคือ quadrant นี้เนาะก็เป็นเท่าไหร่ครับเราต้องการ มีค่าเป็นรูทสามส่วนสองคือไอ้เจ้า หกสิบ ใช่ไหมครับ ก็เป็นเท่าไหร่ครับสองพายลบไปพายส่วนสามจริงไหมสองพายลบไปพายส่วนสามจะได้ตกคะแนนที่สี่ สองพายลบพายส่วนสามก็เลยได้ห้าพายส่วนสามฉะนั้นจบแล้วครับทุกคนนี่คือเซตคำตอบทั้งหมดดังนั้นนะครับเซตนะครับคำตอบนะครับคือเซตคำตอบ คือเอามาไล่เขียนให้หมดเลยครับก็คือพายส่วนสี่นะครับห้าพายส่วนสี่นะครับพายส่วนสามครับสองพายส่วนสามและ สี่พายส่วนสามและสุดท้ายเขียนให้จบไป ห้าพายส่วนสามเป็นอันเสร็จสิ้นทุกคนอันนี้คือคำตอบทั้งหมดงั้นพี่ฝากน้องๆไปเช็คเป็นการบ้านแล้วกันเนาะเช็คอะไรครับเช็คตรวจคำตอบดูดิว่าจริงหรือเปล่าอ่าฝากไปเช็คนะครับฝากไปเช็คนะครับฝากไปเช็คต่อนะนะครับโอเคทีนี้ประมาณนี้นะครับถ้าถ้าทำแยก factor ได้ก็แยกได้เลยโอเคปะแต่ถ้าทำให้เป็นบางทีเนี่ยส่วนใหญ่จะจะยุบให้เป็นตัวฟังก์ชันหนึ่งตัวถ้ายุบไม่ได้ก็แยกสองวงเล็บแต่ข้อนี้เขาแยกให้เป็นที่เรียบร้อยเราก็สามารถจับเท่ากับศูนย์ได้เลยโอเคปะใช้ไอเดียเหมือนการแก้สมการพหุนามโอเคไหมครับอ่ะทีนี้เพื่อเห็นภาพชัดเจนครับเราไปลุยฝึกพลังยุทธกันดีกว่าอ่าไปลุยโจทย์อีกประเภทหนึ่งครับนี่มาแล้วมาแว้นมาแว้นนะครับเขาบอกว่าหาคำตอบของสมการครับที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้ เมื่อกำหนดมานะครับว่า x เนี่ยหรือมุมเนี่ยครับค่าที่ต้องการจะหาเนี่ย มีค่าระหว่างศูนย์ถึงสองพายคือหนึ่งรอบวงกลมหนึ่งวงนั่นเองเนาะ อ่ะข้อแรกทุกคน ว้าวอันดับแรกใช้ไอเดียเหมือนกับการแยกสมการพหุนามเลยครับดูก่อนมีตัวร่วมปะสังเกตจริงๆเราจะสังเกตว่ามันมีตัวร่วมจริงปะคือสองครับทุกคนงั้นพี่ขออนุญาตดึงสองออกมานะอ่าพี่ดึงสองมานะครับดึงสองมาข้างในเหลือไซน์นะครับกำลัง สี่เอ็กซ์ ลบกับ cos กำลัง สี่เอ็กซ์ นะครับเท่ากับหนึ่งที่จริงพี่เอาสองหารตลอดก็ได้นะใช่ปะใช่ปะอ่ะทีนี้นะครับเสร็จแล้วทุกคนแอบเห็นกำลังสี่อ่ากำลังสี่นะ กำลังสี่นะครับ ถ้าเป็นกำลังสี่เกิดอะไรขึ้นนะถ้าเป็นกำลังสี่เกิดอะไรขึ้น เท่ากับหนึ่งเนาะนะครับถ้าเป็นกำลังสี่เกิดอะไรขึ้น ทีนี้ทุกคนเราก็สามารถแยกได้อ่าแยกยังไงนะครับ กำลังสี่พี่เขียนใหม่นะอ่าพี่ขอเขียนละเอียดละเอียดนะครับกลายเป็นไซน์นะครับกำลัง สอง x ทั้งหมดกำลังสองก็ย่อมได้เนาะ cos กำลังสี่ก็เหมือนกันครับพี่เขียนเป็นแบบนี้ก็ย่อมได้จริงไหม จริงเนาะจริงเนาะ เสร็จแล้วพี่ก็ใช้ผลต่างกำลังสองให้ทุกคนจริงปะผลต่างกำลังสองหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองคือหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังครับโอเคฉะนั้นพี่จะใช้ผลต่างกำลังสองนะครับในการช่วยนะครับในการช่วยก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ยครับอ่ะเป็นสองก่อนเดิมเนาะ ก็เป็นหน้านะครับกำลังสองเนาะลบกับหลัง กำลังสองจริงไหมแล้วก็คูณกันอะไรครับหน้ากำลังสองครับบวกกับหลังกำลังสองครับ เป็นแบบนี้ทุกคนครับทุกคนเห็นเห็นอะไรไหมอีติ่งนี้ครับเป็นอะไรเนี่ย มันคือหนึ่งทุกคน จริงปะอีนี่ยุบได้หนึ่งเลยจริงไหมครับเป็น สมการที่พี่บอกว่าเป็นแม่สูตรคูณของตรีโกณเลยน้องต้องรู้งั้นยุบได้หนึ่งแล้วตอนนี้เหลืออะไรครับพี่ก็ เหลือตัวนี้เนาะไซน์กำลัง สอง เอ็กซ์ จริงไหมครับและก็อะไรครับและก็นะครับ ลบกับ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ จริงปะ จริงเนาะจริงเนาะแล้วก็อะไรครับลบกับหนึ่ง ย้ายหนึ่งมานะเท่ากับศูนย์ครับนะทีนี้ทุกคนเราจะแยก สูตรของตัวนี้ทุกคน ไซน์กำลังสองลบ cos กำลังสองซึ่งมันไม่มีจริงไหมครับแต่เรารู้ว่าสูตรสูตรหนึ่งของตรีโกณนะครับคือสูตรอะไรพี่ก็เขียนตรงนี้แล้วกันใกล้ๆแล้วกันเนาะเขียนตรงนี้ใกล้ๆนะก็คือเรารู้ว่า cos สองเท่าครับมันจะต้องเท่ากับ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ ลบกับไซน์กำลัง สอง เอ็กซ์ อ่าเห็นไหมครับมันลิงก์กันมันลิงก์เชื่อมกันเรารู้ว่าตัวนี้นะครับฉะนั้นเราจะยุบเป็น cos สอง เอ็กซ์ ได้เนี่ย cos กำลังสองต้องลบ sin x ใช่ไหมครับอันนี้มันเป็น sin กำลังสองลบ cos x อยู่ทุกคน พี่เอาลบคูณตลอดแล้วกันเนาะอ่าพี่ก็เอาลบคูณตลอดนะครับพอลบคูณตลอดปุ๊บเหลืออะไรครับเหลือเหลือเหลือ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ ลบกับ sin และพี่เขียนสลับกันนะครับและก็บวกกันหนึ่งละจริงปะ เอาลบคูณตลอด อ่ะเขียนกำกับนิดนึงครับนำนะครับ ลบคูณตลอดเนาะอ่า นะครับนำลบคูณตลอดครับทุกคนโอเคนะฉะนั้นพี่ก็ยุบได้แล้วจริงปะ พี่ยุบกันเป็นอะไรเนี่ยสองนะครับอันนี้ก็เป็น cos สอง เอ็กซ์ ไปเลยแล้วก็บวกหนึ่ง จริงปะเท่ากับศูนย์ โอเคเนาะ แล้วย้ายข้างครับทุกคนตอนนี้ยุบอีตัวยุ่งเหยิงเนี่ยไซน์กำลังสี่ลบ cos กำลังสี่นะครับยุบเหลือแค่ฟังก์ชันตรีโกณตัวเดียวแล้วครับอ่ะพี่ขออนุญาตมาแบ่งครึ่งนะครับเขียนซีกนี้แล้วกันนะครับ อ่าตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็นะครับก็จะกลายเป็นนะครับ cos นะครับ สอง เอ็กซ์ ครับเท่ากับติดลบหนึ่งส่วนสอง โอเคป่ะ cos สอง เอ็กซ์ ติดลบหนึ่งส่วนสองงั้นเราก็หาดิเอ๊ะมุมอะไรเอ่ยที่ทำให้ cos เนี่ยมีค่าเป็นลบหนึ่งส่วนสองนะครับแสดงว่าอ่ะตอนนี้เราจะได้ สอง เอ็กซ์ นะครับเหมือนเดิมครับถ้าเรายังไม่คล่องพี่แนะนำให้วาดวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับจะได้ไม่หลงนะครับอ่าจะได้ไม่หลงนะ A S T C โอเคไหมครับ ทีนี้ทุกคนเขียนนิดนึงก็ได้อ่ะศูนย์พายส่วนสองนะครับพาย สามพายส่วนสองแล้วก็สองพายครับทุกคน โอเคนะทีนี้ทุกคนค่า cos มันติดลบเห็นปะ quadrant ไหนบ้างที่ทำให้ cos ติดลบครับแน่นอนว่า quadrant สองกับ quadrant สาม จริงปะฉะนั้นครับหาก่อนว่ามุมอะไรที่ทำให้ cos มีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง มันคือมุมหกสิบ หกสิบหรือพายส่วนสามจริงไหมครับฉะนั้น quadrant นี้จริงไหมพายส่วนสาม ก็เป็นอะไรครับเป็นพายลบไปพายส่วนสามก็เหลือเท่าไหร่ครับพายลบพายส่วนสามก็เหลือสองพายส่วนสามก่อน จริงปะแล้วก็อีกคะแนนหนึ่งคือคะแนนนี้ใช่ไหมครับก็คือพายแล้วก็บวกอีกพายส่วนสามมันก็คือเท่าไหร่เอ่ยสี่พายส่วนสาม อ่าโอเคไหมครับ แต่อย่าลืมว่า ตอนนี้นะครับ สอง เอ็กซ์ ของเรานะครับ มันได้สองตัวอยู่จริงไหมฉะนั้นอยากรู้ x ตัวเดียวจริงไหมตอนนี้เราอยากรู้ x ตัวเดียวเราไม่ได้อยากรู้ สอง เอ็กซ์ จริงไหมครับ x ตัวเดียวเราก็ย้ายสองไปหารครับย้ายสองไปหารเหลือเท่าไหร่เนี่ยทุกคนก็เหลือพายส่วนสามตัวหนึ่งจริงปะแล้วก็สองพายส่วนสามนะครับ ซึ่งจะสังเกตว่ามันยังไม่เต็มมันต้องมีคำตอบอีกแน่จริงไหมครับมันอาจจะมีคำตอบอีกแน่จริงปะงั้นเราหาต่ออ่าหาต่อนะครับนี่เราก็หมุนไปอีกรอบหนึ่งทุกคนคำที่แปลว่าเป็นสองเท่าคือสองเท่าของมุมจริงไหมครับแสดงว่าถ้าเราหมุนไปอีกรอบหนึ่ง จากเดิมไปเป็นสองพายใช่ไหมหมุนไปอีกรอบหนึ่งจากสองพายก็กลายเป็นสามพายตรงนี้จริงไหมครับอ่าตรงนี้กลายเป็นสามพายแล้วนะนี่สามพายครับเราต้องการสองคะแนนนี้สามพายนะครับแล้วก็เป็นไงเนี่ยลบไปอีกพายส่วนสามก็เป็นเท่าไหร่ครับสามพายลบพายส่วนสามเนาะกลายเป็นนะครับกลายเป็น เท่าไหร่เอ่ย สามพายลบพายส่วนสามอ่ะคิดเลขหน่อยสามพายลบพายส่วนสามทุกคนก็กลายเป็นสาม สาม เก้า เก้าลบกับเท่าไหร่เนี่ยเก้าลบกับพายจริงไหมครับเก้าพายเนาะส่วนสามก็กลายเป็นแปดพายส่วนสามนั่นเองครับอ่ะแปดพายส่วนสามครับ โอเคปะและสามพายบวกอีกพายส่วนสามครับทุกคนก็กลายเป็นอะไรครับสิบพายส่วนสามครับ เอาตรงนี้พี่เขียนผิดนะครับต้องเขียนตรงนี้เนาะอ่าแปดพายส่วนสามตรงนี้ แปดพายส่วนสามกับสิบพายส่วนสามอีกจริงปะเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดน้องเอาหา x เอาสองไปหารมันก็ยังจริงอยู่ที่ว่าเป็นสี่พายส่วนสามกับห้าพายส่วนสามมันมีอีกสองตัวที่ยังไม่ครบจริงไหมครับซึ่งสี่พายส่วนสามกับห้าพายส่วนสามมันก็ยังไม่เกินสองพายเห็นไหมครับฉะนั้นเราก็หาเพิ่มอีกสองตัวเนาะสำหรับสองตัวนี้ก็มองเป็นหมุนไปอีกรอบหนึ่งทุกคนอ่าหมุนไปอีกอีกรอบหนึ่งไปตกตรงนี้สามพายแล้วก็ดูสองคะแนนนี้เหมือนเดิมโอเคไหมครับแสดง x มีทั้งหมดสี่ตัวจริงปะดังนั้นครับเซตคำตอบคือ ก็ลอกมาครับพายส่วนสามนะครับสองพายส่วนสาม สี่พายส่วนสามแล้วก็ห้าพายส่วนสามครับแล้วเหมือนเดิมพี่ฝากน้องทุกคนไปเช็คไปตรวจคำตอบหน่อยว่ามันจริงไหมอ่าไปตรวจคำตอบนะว่ามันจริงหรือเปล่านะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่คือการแก้สมการตรีโกณนะครับอีกสักข้อหนึ่งอ่ามาแล้วครับข้อนี้ข้อนี้น่าสนใจมากเป็นการเช็คสูตรน้องๆทุกคนครับถ้าเรากวาดสายตาดูจะเห็นว่าอะไรนะไซน์ cos ลบ cos ไซน์ว้าวไซน์ cos ลบ cos ไซน์มันคุ้นๆไหมมันคือไซน์อะไรครับอ่ะไซน์ A นะครับ อะไรครับ ไซน์ A ลบ B มันคืออะไรนะมันคือไซน์ cos ไหมอ่ะไซน์ cos ลบกับ cos ไซน์ป่ะอ่ะไซน์ A B พี่สอนเรียบร้อยแล้วนะครับในคลิปที่ชื่อว่าสูตรของตรีโกณมิติของสูตรไอ้เจ้าผลบวกใช่ไหมครับสูตรมุมประกอบนะครับ อ่ะเป็นแบบนี้ฉะนั้นเราจะสังเกตว่า มันตรงกับอีสูตรนี้เป๊ะเลยทุกคนเหมือนกันเลย copy กันมาเลยทุกคนแค่เปลี่ยนนิดนึงจาก a เป็น สาม เอ็กซ์ เปลี่ยน b เป็น x ทุกคนถ้าเราเปรียบเทียบจริงๆนะอ่ะพี่ไฮไลท์ให้ดูตึงตึงจริงไหมครับอ่ะ สาม เอ็กซ์ นะครับ ex นี่ eb ตึงตึงนี่ เหมือนเดะทุกคนเหมือนเดะเหมือนเดะแทบจะ copy กันมาเลยนะครับ a อ่ะกับนี่ งั้นเรายุบได้เลยจริงปะฝั่งซ้าย มันก็คือ sin เท่าไหร่ครับยุบเลยนะงั้นมันก็คือ sin ของ สาม เอ็กซ์ ลบ x จริงไหมครับเท่ากับ cos x ทุกคน โอเคปะ สาม เอ็กซ์ ลบ x เหลือ สอง เอ็กซ์ งั้นเหลือตัวนี้ สอง เอ็กซ์ แล้วเท่ากับ cos x ครับ ทีนี้ทุกคน sin สอง เอ็กซ์ คืออะไรครับ sin สอง เอ็กซ์ ก็คือ สอง sin x cos x ครับ อ่ะสอง sin x cos x และก็ลบกับ cos x ครับย้ายมาเท่ากับศูนย์เสร็จแล้วทุกคนมีอะไรเป็นตัวร่วมมี cos x เป็นตัวร่วมดึงออกซะ เป็น cos x แล้วก็ข้างในเหลือ สอง sin x ลบหนึ่งครับเท่ากับศูนย์เห็นไหมครับตอนนี้เป็นรูป factor เรียบร้อยแล้วเราก็จับแต่ละอันเท่ากับศูนย์ครับเราก็จะได้ว่านะครับ cos x เท่ากับศูนย์และ สอง sin x ลบหนึ่งครับเท่ากับศูนย์อ่า อีตรงสอง sin x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์พี่ย้ายข้างไปเลยกันเนาะกลายเป็น sin x เท่ากับหนึ่งส่วนสองน้องครับมาหาต่อวาดวงกลมหน่วยหน่อยถ้าน้องยังไม่คล่องนะครับตึงตึงนะครับวาดมานะครับ A S T C เขากำหนดขอบเขตข้อนี้คือหนึ่งวงไอ้หนึ่งวงก็คือศูนย์ถึงสองพายนะครับ มุมที่ทำให้ x มีไอ้มุมที่ทำให้ cos มีค่าเป็นศูนย์คืออะไรบ้างทุกคน ตอบดังๆมันก็คือเท่าไหร่ครับพายส่วนสองตรงนี้นี่เองจริงไหมครับกับสามพายส่วนสองจริงไหม เพราะอีตรงนี้พิกัดเป็นอะไรครับอ่ะพี่เขียนนิดนึงก็ได้นะครับ เป็นศูนย์เป็นพายส่วนสองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนพายส่วนสองอะไรเนี่ย <laughs> พายส่วนสองแล้วก็พายสามพายส่วนสองแล้วก็สองพายครับทุกคน พิกัดตรงนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ยเป็นศูนย์ หนึ่งไงอันนี้เป็นศูนย์ลบหนึ่งไงทุกคนงั้นค่า x คือค่าของ cos ไงงั้น x ก็เป็นศูนย์ที่มุม พายส่วนสองกับสามพายส่วนสองครับโอเคเนาะอ่ะเป็นพายส่วนสองกับสามพายส่วนสองรอไว้ทุกคน ต่อไปครับ sin x เท่ากับหนึ่งส่วนสองหาซิว่ามุมอะไรเอ่ยที่ทำให้ sin มีค่าเป็นหนึ่งส่วนสองแน่นอนสามสิบจริงไหมสามสิบตีเป็นหน่วยเรเดียนก็คือพายส่วนหก และอีก quadrant หนึ่ง quadrant ไหนครับ quadrant นี้แน่นอนเนาะมันก็คือพายลบอีกพายส่วนหกมันก็คือเท่าไหร่เอ่ยห้าพายส่วนหกครับทุกคน นี่จบแล้วได้คำตอบแล้วดังนั้น เซตนะครับคำตอบนะครับคือคือ ก็พายส่วนสองครับสามพายส่วนสองพายส่วนหกและก็ห้าพายส่วนหกจบสิ้นครับเป็นอันเสร็จสิ้นข้อนี้โอเคปะทีนี้ทุกคนพี่แถมให้ พี่แถมวิชาสามัญข้อนี้ให้ทุกคน วิชาสามัญปีห้าเจ็ดข้อนี้น่าสนใจมากๆเขาต้องการถามผลบวกของคำตอบทั้งหมดของสมการเนี่ยครับสอง arc sin อ่ะมี arc sin เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนกันไปสอง arc sin นะครับ x กำลังสองลบ สาม x บวกหนึ่งบวกพายเท่ากับศูนย์ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ย้ายข้างก่อนจริงไหมเห็นไหมครับหลักการแก้สมการคือย้ายอีตัวที่มันอยู่ไกลจากตัวแปรของเราออกไปก่อนจริงไหมครับพี่ย้ายพายไปนะพี่ย้ายข้างนะครับ ก็กลายเป็นแล้วพี่ก็ย้ายสองไปหารด้วย ตอนนี้เหลือ arc sin นะครับ x กำลังสองเนาะลบ สาม x บวกหนึ่งครับเท่ากับติดลบพายส่วนสองครับทุกคน โอเคปะ ติดลบพายส่วนสองทีนี้เราก็มาหาต่อครับว่าเอ๊ะ มุมอะไรเอ่ยที่ทำให้ไซน์มีค่าเป็นเท่าไหร่เนี่ย ใช่ไหม ถ้าถ้าคำคำว่า arc sin คือมุมอะไรเอ่ยที่ทำให้ไซน์มีค่าเป็น x กำลังสองลบ สาม x บวกหนึ่งซึ่งเราไม่รู้จริงไหมครับเป็นการถามค่ามุมแสดงว่าแสดงว่าถ้าพี่มองกลับนะ arc sin x กำลังสองลบ สาม x บวกหนึ่งเท่ากับลบพายส่วนสองพี่มองกลับก็มองเป็น a แสดงว่านะครับพี่ก็มองเป็นแสดงว่า sin ลบพายส่วนสองเนี่ยจะต้องเป็น x กำลังสองลบ สาม x บวกหนึ่งแน่ๆเลย จริงปะ arc sin คือการถามมุมจริงไหมครับ arc sin x กำลังสองลบ สาม x บวกหนึ่งมันก็คือมุมที่ทำให้ sin เนี่ยมีค่าเป็น x กำลังสองลบ สาม x บวกหนึ่ง นะครับแต่มันเท่ากับลบพายส่วนสองไงงั้นพี่ก็มองใหม่แสดงว่า sin ลบพายส่วนสองก็คือ x กำลังสองลบ สาม x บวกหนึ่งอ่าโอเคปะโอเคปะมองกลับกันนะจริงไหม อีค่า arc sin เท่ากับตัวนี้ไงทุกคนแสดงว่า sin ตัวนี้ก็ต้องเท่ากับ x กำลังสองลบ สาม x ลบหนึ่งอ่าโอเคนี่จัดไปทีนี้ sin ลบพายส่วนสองมันคืออะไรทุกคน sin ลบพายส่วนสองอ่ะวาดวงกลมอีกเหมือนกัน กันพลาดวาดปันซะ A S T C ครับ ลบ พายส่วนสองคือมุมตรงไหน ถ้าเป็นมุมติดลบมันไม่ได้หมายความว่า อะไรครับเราวัดทวนเข็มมันคือวัดตามเข็มเฉยๆไม่ต้องตกใจถ้าเจอมุมติดลบไม่ต้องตกใจมันคือวัดตามเข็มครับงั้นเราเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าเป็นพายส่วนสองก็บวกขึ้นไปข้างบนวัดทวนเข็มถ้าเป็นลบพายส่วนสองก็ตกไปข้างล่างตรงนี้เนาะซึ่งตรงตรงนี้เป็นอะไรครับเป็นพิกัดศูนย์กับลบหนึ่งค่า y คือค่าของ sin งั้น sin เป็นลบหนึ่งงั้น sin ลบพายส่วนสองก็ได้ติดลบหนึ่งครับทุกคน ถึงตรงนี้เราเราได้ x กำลังสองบวก สาม x บวกหนึ่งเท่ากับลบหนึ่งแล้วย้ายข้างมา ย้ายลบหนึ่งมาครับกลายเป็น x กำลังสองลบ สาม x บวกสองครับเท่ากับศูนย์เห็นไหมครับ หลักการเทคนิคการแก้คือพยายามทำให้เป็นสมการพหุนามให้ได้ เห็นไหมสังเกตข้อที่ผ่านมาเราพยายามทำให้เป็นสมการพหุนามให้อยู่ในรูปให้แบบที่เราคุ้นเคยเราคุ้นเคยกับสมการพหุนามงั้นเราทำอีสมการตรีโกณก็พยายามทำไปให้เป็นพหุนามเดี๋ยวมันจะง่ายจบแล้วตอนนี้น้องทุกคนแยกสองวงเล็บสบายใจแล้วครับ เป็น x กับ x แน่นอนครับหาตัวที่คูณกันได้สองบวกกันได้ลบสามมันคือลบหนึ่งกับลบสองครับแสดงว่า x คืออะไรครับ x เป็นหนึ่งกับสองเขาถามผลบวกจบเลยครับดังนั้นผลบวกของ คำตอบเนาะผลบวกของคำตอบคือ หนึ่ง บวกกับสองจริงปะ ก็เท่ากับสาม จบเป็นอันเสร็จ โอเคปะ เสร็จเนาะเป็นอันเสร็จเลยผลบวกคำตอบคือสามทุกคนครับทีนี้พี่ขอบอก trick อีก trick หนึ่งได้ไหมเป็นการแถมชอบแถมมาทุกคนแถมนะพี่แถมให้เรานะครับ ถ้านะครับ เขาถามผลบวกหรือผลคูณของคำตอบสมการพหุนามดีกรีสองนะ น้องไม่ต้องแยก factor หาคำตอบก็ได้เพราะบางทีมันอาจจะแยก factor ไม่ได้จริงปะข้อนี้ใจดีมันแยก factor ไงได้ไงแต่ถ้าแยก factor ไม่ได้น้องต้องไปใช้สูตรยาวๆก็คืออะไรครับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ จริงไหมซึ่งมันยุ่งเหยิงติดเป็น root อีกครับ ถ้าโจทย์ถามผลบวกหรือผลคูณให้น้องจำทฤษฎีอันนี้ไปใช้ครับเรียกว่ากฎของวีดหรือว่าสูตรของวีดวีดมันคิดค้นขึ้นมาครับถ้าเป็นพหุนามดีกรีสองเนาะก็คือสมมุติว่าถ้า ax กำลังสองครับบวก bx บวก c เนาะดีกรีสองมีรูปแบบนี้ใช่ไหมครับถ้าสมการนี้นะครับมีนะครับ คำตอบนะครับเป็นหรือคำตอบคือเป็นอัลฟากับเบต้าแล้วกันโอเคปะ ถ้าน้องจะจับคำตอบบวกกันคืออัลฟาบวกกับเบต้าครับน้องไม่ต้องหาคำตอบเสียเวลาแยกสองวงเล็บหรือว่าใช้สูตรให้น้องจับเอา b ครับคือสัมประสิทธิ์หน้า x เนี่ย ติดลบแล้วหารด้วย a ไป จบ และถ้าน้องโจทย์ต้องการถามผลคูณก็คือเอาอัลฟากับเบต้ามาคูณกันเนาะเพราะอัลฟากับเบต้าคือคำตอบให้น้องจับ c ครับตัวสุดท้ายมาหารด้วย a จบ แค่นั้นลองเช็คดูที่จริงไหม ข้อนี้ครับข้อนี้สมการรูปแบบนี้เนาะ a คืออะไรครับ a คือหนึ่ง b คือลบสาม c เป็นสองจริงไหมครับถ้าถามผลบวกของคำตอบน้องก็ใส่เลยครับมันคืออ่ะผลบวกนะลบกับลบสามส่วน a คือหนึ่งก็ตอบสามจริงไหม จริงเนาะถ้าถามผลคูณนะ น้องก็จับอะไรครับ c คือสองส่วนด้วยหนึ่งก็ตอบสองซึ่งผลคูณเป็นสองจริงไหมในเมื่อคำตอบเป็นหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองคูณกันก็เป็นสองนี่อันนี้คือทริคเอาไปใช้ต่อถ้าโจทย์ถามผลบวกหรือผลคูณคำตอบเนาะโจทย์ไม่ได้ต้องการอยากรู้หน้าตาคำตอบบางทีอยากรู้แค่ผลคูณหรือผลหรือผลบวกครับให้เอาสูตรของวิทย์ไปใช้ถ้าเป็นดีกรีสองโอเคปะไม่งงเนาะโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับสมการตรีโกณมิตินะครับ และถ้าใครชอบคลิปดีๆของพี่แบบนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันสิ่งดีๆครับให้กับคนที่น้องรักและเพื่อนๆของน้องๆด้วยนะครับความรู้ครับยิ่งแบ่งยิ่งแชร์น้องจะยิ่งเพิ่มอย่างแน่นอนครับติดตามพี่ครับได้จากเพจและก็ช่อง YouTube ครับนี่ครับว่าคณิตมันโคตรง่ายครับในช่อง YouTube ฝากกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่พี่ลงเป็นประจำทุกๆวันอย่างแน่นอนและในเพจครับติดตามได้เลยครับพี่ลงคอนเทนต์ดีๆทุกวันแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแบ่งปันด้วยนะครับวันนี้พี่ลาไปก่อนเออลืมไปวันนี้ครับเรามีนัดกันทุ่มครึ่งสำหรับน้องๆกลุ่มติวฟรีนะครับวันนี้เราจะมาลุยเซตต่อนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มลิงก์อยู่ข้างล่างเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันมาติวมาร่วมสนุกกับเพื่อนๆได้เลยครับแล้วเจอพี่ได้ใหม่คลิปหน้าครับพรุ่งนี้แน่นอนวันนี้ bye bye ครับ love นะจุ๊บๆนะครับ bye bye ครับผม bye bye